ค่ะดิฉันอยู่ที่แยกบางพลัดนะคะซึ่งจุดนี้ค่ะทีมข่าวเราก่อนหน้านี้ไม่สามารถนำรถถ่ายทอดสดมาตั้งที่นี่ได้นะคะแต่ว่า สองถึงสาม วันที่ผ่านมาระดับน้ำนั้นลดลงไปอย่างต่อเนื่องค่ะทำให้ตอนนี้ไม่จำเป็นต้องใช้เรือสัญจรแล้วค่ะ ทีมข่าวเรานะคะขับรถตระเวนสำรวจสถานการณ์น้ำในเช้าวันนี้เริ่มกันตั้งแต่สะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้าค่ะเราข้ามมาจากฝั่งสนามหลวงจนมาเจอกับน้ำท่วมที่ตีนสะพานหน้าวัด ดุสิตารามนะคะชาวบ้านบอกว่าน้ำถอยร่นลงไปจากสะพานประมาณสิบเมตรค่ะส่วนระดับน้ำนั้นสังเกตได้จากคราบน้ำบนกำแพงบริเวณนี้แสดงให้เราเห็นนะคะว่าน้ำลดลงไปกว่าห้าสิบเซนติเมตรหากเราวัดจากระดับพื้นผิวถนนนะคะทำให้ตอนนี้รถประจำทางในเส้นทางนี้กลับมาวิ่งให้บริการประชาชนได้สองวันแล้วค่ะแล้วก็เริ่มวิ่งถี่กันมากขึ้นนะคะอย่างเช่นรถสายสองศูนย์สามและหนึ่งสองสี่ค่ะนอกจากนี้ยังมีกลุ่มของมอเตอร์ไซค์รับจ้างกลุ่มนี้นะคะข้ามมาจากฝั่งพระนครมาเปิดวินชั่วคราวตั้งแต่เช้ามืดจนถึงสายๆค่ะคอยให้บริการประชาชนโดยเฉพาะกลุ่มของข้าราชการนะคะที่ต้องเดินทางไปทำงานในทุกวันค่ะ
สะพานวชิระครับแล้วก็เลี้ยวเข้าสะพานสังฮีครับ แล้วก็ มาพาต้าแล้วข้ามไปสนามหลวงครับเส้นจาก ไอ้แยกบางพลัดเข้ามาเนี่ยก็มาได้แล้วครับผม
พอได้
พอได้แล้วครับ
รถใหญ่เนี่ยพอได้
จะเริ่มมีรถเข้ามาวิ่งแล้วครับ
อ๋อช่วงนี้ลงแล้วนะครับทางช่วงหลังพาต้าหรือพระรามแปดอะไรเงี้ยครับทางเข้าวัดกระบดีมันจะลงแล้วครับรถวิ่งได้แล้วมอเตอร์ไซค์วิ่งได้แล้วหมดเดี๋ยวตรงนี้มันจะเป็นแค่แอ่งครับ
ถัดจากสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้านะคะเราไปต่อกันที่แยกอรุณอมรินทร์ค่ะซึ่งเป็นเส้นทางที่สามารถเดินทางไปสู่โรงพยาบาลศิริราชได้นะคะวันนี้พื้นที่ตรงบริเวณแยกนั้นแห้งลงไปมากแล้วค่ะกลายเป็นที่พักรอรถประจำทางชั่วคราวนะคะเนื่องจากตอนนี้ถนนสมเด็จพระปิ่นเกล้าโดยเฉพาะบริเวณหน้าห้างสรรพสินค้าพาต้ายังมีน้ำท่วมขังสูงชาวบ้านในบริเวณนี้นะคะโดยเฉพาะตามตรอกซอกซอยยังคงต้องเดินลุยน้ำออกมาจาก น้ำสูงกว่าเข่ามาทำงานนะคะแต่ว่าเมื่อระดับน้ำลดลงไปอย่างต่อเนื่องในระยะนี้ทำให้พวกเขารู้สึกดีขึ้นมากค่ะแล้วก็หวังว่าน้ำน่าจะลดลงไปจนสถานการณ์กลับมาเป็นปกติได้
ซอยพระปิ่นสิบเก้าค่ะ
อืม
จะไปทำงานที่ทำเนียบรัฐบาลค่ะ
อ๋อค่ะ
ค่ะ
ในซอยเรายังสูงเลยเหรอคะ
ในซอยเนี่ยก็เตี้ยลงแล้วแต่ว่าข้างหน้าถนนใหญ่นี่ยังสูงอยู่
ประมาณไหน
ก็ประมาณเข่าอะค่ะ
อืมประมาณค่ะ
ค่ะถ้าเดินฟุตปาทนะแต่ถ้าเดินถนนใหญ่ก็สูงกว่าเขา
อืม
ค่ะ
อย่างไรก็ตามนะคะวันนี้รถเล็กยังเสี่ยงอยู่ค่ะหากจะขับลุยน้ำไปถึงสถานีขนส่งสายใต้ใหม่เช่นเดียวกับเส้นทางของถนนจรัญสนิทวงศ์นะคะเราเลี้ยวขวามาจากแยกปิ่นเกล้ามุ่งหน้าไปยังสะพานพระรามเจ็ดค่ะผ่านหน้าบ้านศิลปอาชาซอยจรัญห้าสิบห้าตลอดสายบริเวณนี้ถนนแห้งสนิทนะคะผ่านไปถึงอุโมงค์แยกบางพลัดซึ่งตอนนี้กลายสภาพเป็นอ่างเก็บน้ำเพราะว่ามีน้ำท่วมขังเต็มอุโมงค์รถได้วิ่งสุดทางเพียงแค่ซอยเจ็ดสิบเจ็ดนะคะระดับน้ำเริ่มกลับมาสูงอีกครั้งสูงกว่าเข่าค่ะส่วนสะพานสังฮีต่อเนื่องไปถึงถนนสิรินธรหน้าห้างสรรพสินค้าตั้งหัวเสงตอนนี้เริ่มกลับมาใช้รถสัญจรได้อีกครั้งหนึ่งแล้วค่ะ ลักษณะของเส้นทางในโซนที่เรารายงานอยู่ตอนนี้นะคะคือน้ำลดลงไปแล้วก็ถนนแห้งลงเป็นช่วงๆค่ะดังนั้นหากประชาชนจะกลับมาใช้เส้นทางบริเวณนี้ควรจะสอบถามข้อมูลหรือว่าศึกษาเป็นจุดๆไปนะคะอย่างไรก็ตามเมื่อระดับน้ำลดลงไปปัญหาที่ตามมาค่ะคือเรื่องของขยะและก็สิ่งปฏิกูลที่ไหลมากองรวมกันตามชุมชนบริเวณนี้นะคะซึ่งวันนี้เจ้าหน้าที่จากเขตบางพลัดก็เร่งออกมาทำความสะอาดโดยเฉพาะบริเวณถนนทั้งสองฝั่งนะคะเพื่อเร่งเปิดเส้นทางการจราจรค่ะส่วนสถานการณ์น้ำวันนี้นะคะเราสอบถามไปยังสำนักงานการระบายน้ำของกรุงเทพมหานครค่ะระบุว่าตอนนี้น้ำเจ้าพระยาในโซนนี้นะคะต่ำกว่าแนวคันกั้นน้ำแล้วค่ะแต่ว่าในส่วนที่เป็นผนังที่พังลงไปในบริเวณซอยจรัญสนิทวงศ์นะคะทั้ง เจ็ดสิบสี่ทับหนึ่ง แล้วก็ซอย แปดสิบ ยังไม่สามารถซ่อมแซมได้สำเร็จค่ะคุณสรยุทธ์คุณพิชทันค่ะ
ครับขอบคุณครับก็ดูน้ำทะเลหนุนวันนี้อีกทีหนึ่ง
ค่ะ ใช่
ซึ่ง